และในวันนี้เราก็จะมาวาดบาลารินาคาปูชิน่ามี
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
โอ้โหแต่ละชื่อแต่ละนาม
ว้าว นั่นมันคานหมาป่านี่
เล่นด้วยได้ไหมคะ
แบกเราหน่อยสิ ได้เลยเจอสาวๆเดี๋ยวพี่พาไปนะ นี่นายน่ะ ฉันขอเล่นด้วยได้มา กระจอกแบบนายน่ะเหรอจะมาเล่นกับฉัน ไม่เอาหรอก เฮ้ยนายน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เอานี่ไปใช้ดูสิ
อะอะไรนะอ๋อ
DDEEDSHOP ร้านขายไก่เงินแบบเด็ดเรียวจุกๆ บริการกิฟต์รถไฟอาชีพราคาสุดคุ้ม หรือจะฟาร์มเงินในเกมก็ได้นะ แถมยังมีบริการเติม Robux แท้ เติมไวปลอดภัยแน่นอน ใครสนใจก็ไปเลย DDEEDSHOP
ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ขอบอมบาริโลคอคอริโลมันอ่านว่าอะไรนะบอมบาดิโรโคโรโคโคโรโคโรโคโคดิโรเอาเป็นว่าไอ้จระเข้เครื่องบินนั่นน่ะใครที่ขอตอนนี้ก็รอไปก่อนเด้อส่วนวันนี้เราก็จะมาว่าน้องบาลาริน่ากัน อันนี้คือความชอบส่วนตัว <laughs> ก็ชอบไปได้ไงอุ้ยแต่น้องน่ารักนะเว้ย เอาเป็นว่ามาก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โดยเฉพาะกดไลค์กดให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ถ้าน้องกดพี่จะ แค่นี้แหละ มาเด้อสู่โจทย์แรกเป็น call หนาว ได้อยู่ถึงตัวน้องอาจจะร้อนแต่ว่าเราจะว่าให้น้องหนาวได้อยู่มา อุตาเสร็จแล้วแกจริงน้องก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย คือความหนาวว่ารอให้ตุงตุงตุงซาฮูรามาก่อน <laughs> จิ้นกันไปได้ไงวะไม้กับแก้วกาแฟอู้อันนี้สวยอุ้ยนี่สวยมาก อันนี้ให้5เลยค่ะ น้องบาเลริน่าของเราจะมีสิทธิ์ติดอันดับกับเขาบ้างไหมอู้อันนี้ก็หนาวอยู่นะเป็นน้ำแข็งกับน้ำใช่ปะเอาไป3ก่อนแล้วกันค่ะอาจจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ดูเป็นเหมือนน้ำแข็งลายอะวิชาวิทยาศาสตร์อู้อันนี้เป็นเมืองเลย เหมือนหิมะตกปะหรือว่าดาวเอ๊ะอันนี้ดาวหรือหิมะให้4ละกันให้4ละกัน อาจจะเป็นหิมะอาจจะมีความหนาวอยู่ โอ้อันนี้ก็หนาวหนาวนิดนึงไม่เท่าไหร่อ่ะอันนี้ให้3แล้วกันค่ะอย่างน้อยก็มีความเป็นน้ำแข็งวิ่งมาแล้ ว น้อง Ballerina Cappuccina กำลังหนาวค่ะอุ้ยน่ารักนะเนี่ย แกทำเป็นเล่นไป ในบรรดาทั้งหมดฉันชอบตัวนี้สุดละอู้อันนี้ก็เย็นอยู่นะ ก็มีความหนาวอยู่ อันนี้ไป3แล้วกันค่ะ อุ้ยแล้วแบบนี้ น้องบาเลริน่าจะมีสิทธิ์ปะ คือเขาวาดน้ำแข็งกันมาหมดเลยของฉันคือแบบวาดหนาวอยู่คนเดียว และปึ้ง อุ้ย ได้ที่1 โอ้ my god เฮ้ย <laughs> ก็คือ หรือว่าบาเลริน่าจะคว้าที่1มาให้เราเหมือนตุงตุงตุงซาฮูร่าไหมเนี่ยเอาก็ไม่แน่นะ อาจจะแค่ฟลุกตาแรก มาโจทย์ที่2 scary น่ากลัวหรอ แล้วคาปูชิน่า ชื่ออะไรนะ บาเลริน่า น่ากลัวหรอ จริงๆก็แอบน่ากลัวอยู่แต่ว่าก็ได้อยู่แบบมา เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็คือน้องบาเลริน่าก็คือกลัวแก้วแตกเลย แก้วแตกน้ำไหลนะจ๊ะ อ่ะอาจจะได้อยู่อ่ะโอ้อันนี้ น่ากลัวตรงไหนเหรอคะ ก็อย่างน้อยก็วาดมาเนาะเอาไปส่องแล้วกันจ้ะ ว้าวนี่สวยนะเนี่ยอู้อันนี้เหมือนแบบ feel ผีปีศาจไหมอุ้ยอันนี้สวยนี่ให้ห้างเลยค่ะ วายน้องบาเลริน่าของฉันจะมีสิทธิ์ไหมอู้วาดสวยด้วยในห้องนี้ อุ้ยนี่เป็นแบบปีศาจหนุ่ม เจ้าชายรัตติกาล อันนี้ไปห้างเลยค่ะรอ เอ๊ะ หรือผู้หญิง อ่ะสวย สวยหล่อ โอเค โอ้โห ไอหนูแกวาดอะไรมาเนี่ย เอา report ไปหนึ่ง report เลยจ้ะ แกจะมาวาดแบบนี้ไม่ได้ คุณแม่ report หมดนะคะ นี่จ้ะ Ballerina Cappuccina เวอร์ชันกลัว กลัวจนแก้วแตก กรี๊ดกรี๊ดเลย โอ้ ว้าว อู้อันนี้ก็แอบน่ากลัวแอบหลอนอยู่นะอุ้ยแต่ว่าก็แอบมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ไป3แล้วกันเนาะ คือถ้ามันมืดขนาดนี้อาจจะมองไม่เห็นก็เลยไม่กลัวหรือเปล่า <laughs> อุ๊ยหมดแล้วทุกคน แล้วผู้ชนะก็คือ อุ้ยโอ้โหน้องบาเลริน่าคว้าที่1มาให้เราอีกแล้ว แต่จะคว้าได้ทุกตาหรือเปล่า จะเป็นเหมือนตุงตุงตุงซาฮูร่าไหมอุ้ยดาวเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยปาปาโจทย์ที่3และโจทย์ที่3ก็คือ snake งูเนี่ยนะ คือจะว่าไงดี โอเค เอาคิดออกละ เอาแบบนี้ละกัน เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ยแกคือความเป็นเนื้อเรื่อง Help me ตุงตุงตุงซาฮูล่ามาช่วยบาลาลีน่าหน่อยค่ะ จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยโอ้ไม่มีอู้ว้าวอุ้ยน่ารักมากอุ้ยน้องงูน่ารักมากเลยวันนี้ให้5เลยค่ะอุ้ยน่ารักแกแล้วเขาวาดงูกันน่ารักมากอันนี้เป็นแบบน้องงูใส่ที่คาดผมเป็นกระต่ายเหรอน่ารักมากเอาไป5เลยอุ้ยแล้วงูเขาน่ารักกันเวอร์งูฉันก็คือเป็นแบบแผ่แม่แบ้อุ้ยพูดถึงก็มาเลย Help me tung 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 sahur ฮู มีแบบ story เวอร์โอเคก็ไม่หวังนะคะเพราะงูฉันง่อยมาก ในห้องมีกี่คนเนี่ยนะ แล้ว เฮ้ยมีกัน3คนเองเหรออุ้ยแต่ก็ได้ที่1โอเคค่ะขอบคุณนะจ๊ะสำหรับดาวที่เยอะขนาดนี้เอ๊ะแต่มีกัน3คนเราโหวตกันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอแปลว่าต้องมีอีกคนนึงปะเนี่ยอ๋ออาจจะออกไปแล้วหรือเปล่ามาจ้ะโจทย์ที่4โจทย์สุดท้ายแล้วจะได้เป็นอะไรเอ่ยและโจทย์สุดท้ายก็คือ birthday โอเคก็ถือว่าเข้าธีมอยู่นะ เสร็จแล้วแกคือน้องน่ารักมาก For you my love คือทำเค้กไปให้พี่ตุงตุงตุงซาฮูร่าค่ะ วิน่ารัก น่ารักมากโอ้แกคือว่าน่ารักกันจังอันนี้เอาไป5เลยค่ะแล้วแบบนี้โอ้โหวาดอะไรมาอีกแล้ววะเนี่ยเอาไปเลยจ้ะธงแดงแกจะวาดแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ดี Happy birthday เอยยายาอาจจะเป็นชื่อคนนะคะ แต่ก็น่ารักมากเอาไปสี่แล้วกัน อุ้ยนี่จ้ะ Ballerina Cappuccina ถือเค้กไปให้พี่ตุงตุงตุงซาฮูราโอ้นี่ฉันต้องพูดชื่อยาวขนาดนี้เหรอแบบประโยคยาวมาก แต่ไม่มีอะไรเลยอู้อันนี้น่ารักวันนี้มีความแบบเค้กสองชั้นนะ อันนี้เราให้สัก4แล้วกันนะคะ รู้สึกชอบคนแรกมากกว่า อุ้ยอ้าวหมดแล้วเหรอ อุ้ยคนน้อยเหมือนกันนะเนี่ย และ อุ้ยโอ้โห อุ้ยห่างจากที่หนึ่งแค่ดาวเดียวเอง แม่เกือบจะได้ที่หนึ่งทั้ง4ตาซะละ แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคน้องบาเลริน่าคว้าที่หนึ่งมาให้เราตั้ง3ตาที่2ตั้ง1ตาเนี่ย ถึงคนในห้องจะน้อยก็เถอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปละจุมัวอยากให้วาดอะไรเนี่ย ขอคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ใครที่รอชื่อเลยนะบุมบุบราบโคคาริโดอะไรสักอย่างเดี๋ยวพี่มาวาดให้เด้อไปละ